นิวคาสเซิลปะทะเลสเตอร์ซิตี้คืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ตีสองการมาเจอกันในตอนนี้ก็เหมือนกับคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดเพราะอีกคนกำลังจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศแต่อีกคนกำลังจะถูกเนรเทศออกจากสารขันด้วยข้อหาคือมึงมันชังชาติทุยโยงไปได้เฉยเลยเสี่ยนิวหรือที่เรารู้จักกันในนามสโมสรนิวคาสเซิลตอนนี้ยิ้มแก้มปริเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองเพราะฝูงบินต่ำอย่างลิเวอร์พูลเผลอเรอทำคะแนนหายเรี่ยราดทั้งที่ไม่ควรพลาดในบ้านตัวเองแท้ๆสถานการณ์ตอนนี้เป็นใจสุดๆให้เหล่าเดอะทูนได้เข้าป้ายไม่อันดับที่สามก็สี่รอผลทางคดีของทีมผีแดงว่าจะมาแรงได้ขนาดไหนแค่คะแนนเดียวก็เสียวได้จากสองเกมที่เหลือจึงเป็นงานง่ายกว่าของพวกขาวดำที่จะกระทำชำเราทีมตกชั้นในนัดนี้ซะเลยให้มันจบๆกันไป หกสิบเก้า คะแนนจาก สามสิบหก นัดได้มาจากการที่พวกเขางัดฟอร์มสุดโหดแบบดุดันไม่เกรงใจใครหักปากกาเซียนหลายเล่มตอนต้นฤดูกาลงานนี้ถึงคราวเปลี่ยนแปลงหน้ากระดาษของทีมบิ๊กซิกห้านัดหลังสุดต่อให้สีไม่เขียวอีหมีควายก็ยังเก็บคะแนนได้มากกว่าเสียเทียบกันให้เห็นจะจะคาตากันไปเลยก็คงต้องร้องเฮ้ยเฮียมากนะคะเพราะอีกฝากฝั่งของผู้มาไฟสภาพยังกับผู้ป่วยในรอศาลาเดอะจิ้งจอกแห่งไทยแลนด์ออนลี่แฟนอาการหนักบ่มตัวเองอยู่ท้ายตารางในอันดับที่ สิบเก้า ถึงคราวที่ดีนสมิธจะต้องออกมาสำนึกผิดที่ตบหน้าพิธีกรในงานออสการ์นั่นมันวิลสมิธโว้ยหัวจะปวดแทนเลยในนัดนี้แต่ยังไงก็ต้องพยายามสู้เต็มที่เพื่ออยู่ในลีกต่อไปท็อปสตาร์ดาวดังระหว่างสองทีมที่ผลงานเด้งดึงเห็นและอยากจะคลึงเคลียร์คลอก็สูสีกันมิใช่เล่นแบ่งกันโดดเด่นทีมละสองตำแหน่งสถิติไม่หนีกันแต่ไงอันดับมันออกมาอย่างกับฟ้ากับเหวเลยเว้ยเนี่ยทั้งสองทีมเคยเจอกันมาก่อน สามสิบเอ็ด นัดที่ตรงกับเบอร์ของพรรคก้าวไกลหัวคะแนนธรรมชาติทำงานว่ะ <laughs> เป็นทางฝั่งเสียนิวที่เก็บชัยชนะไป สิบสี่ นัดแพ้ สิบสอง และเสมออีก ห้า ถึงแม้ที่ผ่านมาจะไม่หนีเท่าไหร่แต่จากฟอร์มปีนี้บวกกับสภาพจิตใจที่เววาวิเวกวิวงเวงของทีมเยือนจึงขอตัดจบที่นิวคาสเซิลมีโอกาสชนะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเลสเตอร์จะโกยเงินให้กับโต๊ะสีเทาด้วยการพลิกล็อกชนะที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์